สวัสดีค่ะ วิค่ะ วิไลพรชวศรีนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการค่ะ
ฟ้าค่ะอารยาสุกเกษมค่ะนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการค่ะบทเรียนที่3เป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องมือที่ใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมค่ะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะพี่วิเราจะมาคุยในเรื่องของ เครื่องมือเครื่องใช้ที่จะมาใช้ในกระบวนการจัดเวทีชุมชนหลักการใช้นะคะแหล่งที่มาที่เราจะมาศึกษาข้อมูลและก็การเลือกใช้ประเภทของเครื่องมือให้เหมาะสมค่ะพร้อมหรือยังคะพี่วิ
ค่ะ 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 พร้อมมากแล้วค่ะ
งั้นเราเข้าสู่บทเรียนที่3กันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะพี่วิในกระบวนการจัดการเรียนรู้อะค่ะเพื่อให้กระบวนการเรียนรู้เนี่ยมันมีประสิทธิภาพเนาะเรามีหลักการในการเลือกเครื่องมือเพื่อใช้ในกระบวนการเรียนรู้อย่างไรบ้างคะ
มี 5 หลักการด้วยกันนะฟ้า
ค่ะ
พี่รวมมาให้เรียบร้อยแล้ว หลักการแรกคือถ้าเราจะเลือกเครื่องมือเนี่ย เราต้องเลือกเครื่องมือที่สอดคล้องกับผู้ร่วมกระบวนการเรียนรู้ของเรา
ค่ะ
ก็ในที่นี้ก็คือเกษตรกรของเราเนาะ เราต้องดูว่าเขามีอายุเท่าไหร่ มีประสบการณ์ยังไง หรือว่ามีระดับการศึกษา มีองค์ความรู้อะไรที่เราจะต้องไปโฟกัสตรงนั้นเนาะ
ค่ะ อืม
ส่วนหลักที่2คือเราต้องเลือกให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ เช่น
ค่ะ
ถ้าสมมติวันนี้พี่จะไปจัดเพื่อจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรเนาะ พี่ก็จะต้องใช้เครื่องมือเพื่อไปวิเคราะห์สถานการณ์ แต่ภายใต้ในการวิเคราะห์สถานการณ์นั้นนะพี่ก็จะไปเลือกอาจจะเลือก Smart AC หรือเลือกเป็น
อืม
Supply Chain เนาะตัววิเคราะห์ห่วงโซ่อุปทาน
ค่ะ
ภายใต้ตรงนั้นพี่ก็อาจจะใช้เรื่องของ Mind Map เรื่องของบัตรคำตรงเนี้ยมาผสมผสานกันเพื่อประยุกต์ใช้ให้เกิดความลื่นไหลในเวที ส่วนหลักที่3เนาะเราต้องเลือกโดยที่ผู้จัดคือตัวเราเนี่ย
ค่ะ
มีความถนัดแล้วก็เข้าใจในตัวเครื่องมือเพื่อให้สถานการณ์ในการจัดเวทีเนี่ยมีความลื่นไหล
ค่ะ
ไม่เกิดความสับสน บรรยากาศก็จะโฟลว์มันก็จะทำให้บรรยากาศการเรียนรู้เนี่ยมันลื่นไหลต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะพี่วิ
ส่วนหลักที่4ค่ะ มันก็เชื่อมต่อกันเนอะเมื่อบรรยากาศมันโฟลว์แล้วเราก็ต้องเลือกเครื่องมือที่ไม่ไปกดดันผู้ร่วมเขา บรรยากาศจะต้องเป็นเหมือนให้เขาเกิดความมีส่วนร่วมมีลักษณะสบายๆเนาะไม่กดดันกัน
ค่ะ
ส่วนหลักที่5สิ่งสำคัญเลยในการจัดกระบวนการที่เราต้องการก็คือไปกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันของผู้มีส่วนร่วมในเวทีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับเราได้เรียนรู้กันไปแล้วเนาะในหลักการในการเลือกเครื่องมือน้องฟ้าพี่อยากจะรู้ว่า
ค่ะ
แหล่งในการสืบค้นตัวเครื่องมือเนี่ยน้องฟ้าพอจะมีแนะนำให้พี่ทราบได้ไหมคะ
ค่ะ แหล่งในการสืบค้นข้อมูลการใช้เครื่องมือเนาะฟ้าก็แบ่งไว้อยู่4แหล่ง
ค่ะ ค่ะ
แหล่งแรกเลยก็คือจะเป็นในส่วนของหน่วยงานภาครัฐเหมือนเราเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เขามีการจัดกระบวนการเรียนรู้ในชุมชนเนาะ
ค่ะ
แหล่งที่2ค่ะพี่วีก็เป็นในส่วนของแหล่งสถาบันการศึกษานะคะที่ เขามีการทำวิจัยนะคะหรือเป็นทำโครงการที่ชุมชนมีส่วนร่วมอันนี้เนี่ยเราก็สามารถไปหาข้อมูลได้ค่ะนะคะแล้วก็อีก2แหล่งก็คือในส่วนของภาคเอกชน
ค่ะ
นะคะแล้วก็องค์กรที่ไม่แสวงผลกำไรหรือ NGO